เป็นโรคตับครับอยู่ในวงเล่าในวงการที่เพื่อนๆก็ดูดบุหรี่อะไรอยู่นั้นเองนะเรารู้สึกว่าร่างกายเราเริ่มเปลี่ยนแปลงไปคือเปลี่ยนแปในทางที่ไม่ดีจนวันหนึ่งเราเราก็ได้ไปหาหมอเราก็ไปตรวจเลือดไปตรวจอะไรนั่นนะคุณหมอก็บอกว่าอคุณเป็นโรคตับผมชื่อพยงผิวทองครับผมเป็นนักแต่งเพลงผมไม่สบายผมเป็นโรคตับครับ สาเหตุที่เป็นโรคตับก็คือการเป็นนักแต่งเพลงนี่คือต้องบางครั้งเราต้องอยู่ในวงเล่าในวงการที่เพื่อนเพื่อนเขาดูดบุหรี่อะไรอยู่นั่นน่ะนะคือเราเราเราต้องไปทางานกลางคืนด้วยครับกับการที่เป็นนักแต่งเพลงอยู่ในห้องอัดเนี่ยเราเราเปความรู้สึกว่าร่างกายเราเริ่มเปลี่ยนแปลงไปคือเปลี่ยนแปลงในทางที่ไม่ดีจนวันหนึ่งเราเราก็ได้ไปหาหมอเราก็ไปตรวจเลือดไปตรวจอะไรนั่นนะคุณหมอก็บอกว่าอืคุณเป็นโรคตับจทานเหล้าไหมเราก็บอกเราทานเหล้าเพราะเราทํางานแบบนี้กลางคืนนี้ คุณหมอเขาก็ให้ยามากินก็รักษาตัวอยู่ประมาณสัี่ปีในระหว่างที่เรารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมันก็ทรงอยู่ในสภาพแบบว่าอยู่อย,อยู่แบบเก่าที่เราที่เราเป็นไม่สบายนะครับวันหนึ่งคือพิ่ติกแกก็บอกว่าอาจารย์มันมีทางเลือกอยู่ทางนึงนะกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้อาจารย์ลองลองไปใช้ดูอาจารย์ลองเอามากินดูนะเราก็เมื่อในเมื่อพิ่ติ๊กแนะนําเราก็เลยลองมาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนั้นครั้งแรกที่ผมกินคือสีชมพู สีม่วงแล้วก็อีกาดผมคินอยู่ประมาณ15วัน15วันปุ๊บร่างกายเราเริ่มเปลี่ยนแปลงมากเลยครับจากที่เราผิวดำเริ่มมีมีสีมีสันขึ้นมาของเราที่มันเริ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับจนจนเราเราเริ่มใจอ่อีผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันใช่จริงๆกับโลคนี้โลกตับที่เราเป็นเนี่ยคือในระหว่างที่เป็นมันทรมานมากเลยครับเราเราจะกดหลับอดนอนอะไรก็ไม่ได้เราไม่มีเรี้ยวไม่มีแรงในโรคตัวตน,นี้ แล้วร่างกายเราจะเปลี่ยนไปในทางที่แบบโซมากๆเลยครับพอเราพอเรา,พอเราได้มากินผลิตภัณฑ์ตัวนี้ปุ๊บร่างกายเรากลับมาแข็งแรงเรามีน้ํามีนวลมีสีมีสันขึ้นลยคือตอนนี้ผมเชื่อร้านเปอร์เซ็นต์เลยว่าดีจริงๆ